สวัสดีครับโอ้โหนะครับเห็นดอกต้นนี้ทีไรนะครับ โอ้ยออกนานๆออกทีนี่ก็สวยนะนะครับอืมไม่ค่อยได้เห็นดอกเยอะเหมือนเขาหรอกนะครับส่วนมากก็มีแต่ลูกค้านะครับของลูกค้าเนี่ยดอกเยอะนะครับโอ้ผมละอิจฉาลูกค้า <laughs> ขายให้ลูกค้าไปแล้วเสียดายนะฮะไม่ใช่เสียดายแล้วนะครับก็ เออคิดถึงนะครับก็เห็นพอลูกค้าเขาเลี้ยงได้ดอกดีเนาะนะครับแต่ละต้นในส่งไปนะครับโอ้ดอกออกเยอะเลยนะครับก็พอดีท่านลูกค้าก็ส่งมาให้ชมกันนะครับบอกว่าเนี่ยต้นของคุณทองนะบอกงี้ อ่าเป็นไง <laughs> ออกดอกเยอะไหมเห็นแล้วเห็นแล้วก็อืมนะครับดีนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับที่ลูกค้าได้ไปแล้วก็อ่ามันออกดอกเนาะนะครับออกดอกเยอะเลยนะครับอยู่กับผมก็ไม่ค่อยมีดอกหรอกนะครับเนี่ยนานๆให้เห็นดอกทีต้นนี้ สองสาม ปีแล้วเนี่ยยังไม่เห็นดอกนะครับเพิ่งเห็นดอกปีนี้แหละนะครับ ก็คือ ยักษ์ซาอุนะครับนะยักษ์ซาอุ เนี่ยต้นนี้นะครับก็ก็มีลูกค้าถามมาหลายคนนะครับลูกมันมีไหมครับผมยังไม่ได้ผสมเกสรเลยนะครับเพราะว่าปีกายนี้ผมว่า มันน่าจะยังไงอะ ไม่รู้ผมผสมแล้วนะมันไม่ติดนะครับพูดก็พูดนะผมผสมแล้วไม่ติดนะครับไม่ติดฝัก อ่า วิธีเขี่ยก็เขี่ยเหมือนกันนี่แหละครับแต่ไม่ติดฝักหรือว่ามันเป็นที่อ่าเลี้ยงยังไม่สมบูรณ์เนาะเพราะว่ามันยังไงอะสะสมอาหารไม่พออาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับเนาะเอามาดูต้นนี้อีกนะครับต้นนี้ก็คือฮอลแลนด์นะครับ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์นี่นะครับเวลาออกดอกนี่นะครับโอ้โหนะครับนี่สวยงามเหมือนกันนะครับออกดอกเต็มต้นเลยนะครับเวลาได้ออกนี่ออกจุใจจริงๆนะครับนี่นะครับ นะนะครับนี่ อืมครับ ฮอลแลนด์นี่สไตล์ของเขาก็อยู่ที่รากนะครับนี่ รากของเขาจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็อวดทุกครั้งอะเนาะเจอทุกครั้งก็อวดทุกครั้งแหละรากเขาเนี่ยครับ ต้นนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ ก็สไตล์เขาก็จะเป็นแบบมีก้ามมีอะไรเนี่ยนะครับอันนี้คือไม้เพาะเมล็ดนะครับก็ยกรากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะทำยังไงเขาทำยังไงนะครับก็ยกรากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตกแต่งรากไปเรื่อยๆนะครับนะเราก็ยกขึ้นมาจากเล็กๆนะครับแล้วก็ตกแต่งเอานะครับตรงนี้เราก็เฉือนนะครับ เฉือนไปเรื่อยนะครับตอนแรกมันมันจะมีรากเยอะเนาะปลูกเสร็จปั๊บมันจะมีรากเยอะนะครับแล้วก็เฉือนออกเฉือนออกทีละหน่อยนะครับเฉือนออกทีละหน่อยนะครับแล้วก็ปลูกขึ้นมาแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับก็พอยกขึ้นเรื่อยเราก็ใช้ไม้ดามไว้นะครับดามไว้ก่อนไม่ให้มันล้มนะครับพอเรายกขึ้นไปเสร็จปั๊บนะครับ อ่ามันก็จะมีรากมาอย่างเงี้ยอีกนะครับอ่าพอมีรากอีกน้อยๆหน่อยครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเราก็ตัดออกนะครับถ้าเราอยากได้ขางี้เราก็ตัดเอาแค่นี้นะครับข้างล่างก็เป็นฐานไว้นะครับ ไม้ชุดนี้ผมว่าน่าจะเอาไว้แค่นี้นะครับ คือ ยังไงอะ ความความสวยมันน่าจะอยู่แค่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเอาสูงกว่านี้ก็คงจะไม่สวยแล้วล่ะนะครับเอาแค่ความสวยประมาณนี้นะครับนี่ให้เป็นสไตล์นี้นะครับ เนาะนะครับ อ่าก็คือฮอลแลนด์นะครับส่วนนี้ก็เป็นไม้เสียบสี อ่าตอลูกน่าจะลูกผสมนะครับพวกนี้นะครับ อ่าลูกผสมนะครับเป็นพวก อ่าฮอลแลนด์เหมือนกันแหละน่าจะเป็นลูกผสมนะครับเพราะว่ามีอ่ อะไรนะ มีแท่งขึ้นแท่งขึ้นแท่งขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ อ่าโขดนี่ตอนก่อนมันยังไงมันอยู่ในในใน อันนั้นเนาะแล้วผมยกขึ้นมานะครับน่าจะเป็นกิ่งปักชำด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดไอ้ต้นนี้นะ ถ้าเป็นกิ่งปักชำนี่ก็ถือว่าโอ้โหอายุนี่ นานมากๆเลยนะครับนี่เพราะว่ามันแตกรากออกมาเนาะแล้วเราก็ตัดตรงนี้แล้วมันก็แตกยอดขึ้นมานะครับ อันนี้เสียบดอกไว้นะครับแต่ก็มีระฆังทองกับสีเหลืองนี่แหละครับเหลืองทรัพย์เจริญป่ะเนี่ย เหลืองอะไรเนี่ยนะครับ แต่ไม่ไม่ค่อยจะได้เห็นดอก <laughs> นะครับส่วนมากดอกจะเสียหมดนะครับนี่ อันนี้ผมรอลุ้นดอกเนี่ยดอกสีขาวตัวนี้ไหม สีขาว ขาวอมชมพูนะครับแล้วก็ ขาวอมชมพูแล้วก็ไหน ตรงนี้ตรงนี้ก็ น่าจะเหมือนกันนะขาวอมชมพูนะตัวนี้ผมเสียบขาวอมชมพูอ่าแล้วผมรอยอดนะครับรอยอดตัวนี้ให้มันใหญ่ ตอนแรกมันมีแล้วนะครับผมไม่น่าไปตัดมันนะ ตอนแรกมีตรงนี้นะครับผมไม่น่าไปตัดมันเลยพอไปตัดมันเสร็จปั๊บโอ้โหมันเสียดายเลยนะครับ ตัดแล้ว อ่าบอกเลยนะครับว่าก่อนจะที่จะตัดเนี่ยให้มองรอบๆก่อนนะครับมองรอบๆก่อนพอดีนะผมมองแต่ฝั่งหน้าไม้ฝั่งไหนฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ อ่าพอดีมันจะมองฝั่งนี้มันจะไม่โล่งใช่ไหม เหมือนกับจะไม่โล่งมองฝั่งนู้นนะครับแต่พอมามองฝั่งหลังเนี่ยนะครับเนี่ย เห็นไหมมันกลายเป็นตรงนี้มันโล่งแล้วคราวนี้ผมตอนแรกผมว่าจะไว้กิ่งเมนตัวนี้ให้มันใหญ่ๆนะครับแต่มันไม่ไปเลี้ยงนะครับมันไม่ไปเลี้ยงตรงนู้นนะครับ มันยังไงอะสารอาหารน่าจะมาเลี้ยงกิ่งพวกนี้ก่อนนะเพราะว่ากิ่งพวกนี้มันถึงก่อนนะครับ อ่ามาปั๊บแล้วก็จะ มาเลี้ยงพวกนี้นะครับ ก่อนนะครับเนาะผมก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะครับ อ่ะนะครับแล้วก็ปรับแก้กันไปนะครับต้นไม้ อ่ามีให้เราได้เล่นอยู่ตลอดนะครับ ทำนู่นทำนี่นะครับอันนี้ก็ฮอลแลนด์ <coughs> บ้านบ้านเรานี่นะครับอันนี้กิ่งปักชำนะครับ ปักชำโดยกำเนิดเลยนะ ปักชำเองกับมือ นะปักเสร็จปั๊บเราก็ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเหมือนกันนั่นแหละครับ เลี้ยงจากต้นเล็กๆนะครับจนกลายเป็นต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่ นะครับดอกสีแดงนะครับดอกสีแดงตัวนี้ออกสีชมพูหน่อยนะ นะครับแต่กลีบดอกเนี่ยต่างกันกับตัวนู้นนะครับ นะครับบ้านนู้นเขามีงานนะครับมีงาน นะครับก็เลยมีเสียงดนตรีรบกวนหน่อยเนาะนะครับได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ก็ มงกุฎนะครับนี่ อ่ะนะครับตระกูลมงกุฎอะไรพวกไอ้อะไรนะ ไอ้ จำไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ตระกูลอะไรเนี่ยอะไรนะ ยักษ์อะไรเนี่ย เอ้ย เนี่ย พวกตระกูล เนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็สวยนะครับ แต่ผมก็ว่ามันก็น่าจะแบบพวกคล้ายๆมาตระกูลพวกยักษ์ซาอุอะไรประมาณนั้นนะแต่ว่ามันมาพอพอมาผสมกันนะครับก็เกิดการกลายพงกลายพันธุ์อะไรบ้างนะครับเนาะ นะครับแต่ต้นนี้สวยอยู่นะครับ เนี่ยสวยอยู่นะครับเป็นเสาขึ้นนะครับดอกใหญ่ด้วยนะฮะ นี่ดอกใหญ่ด้วยนี่ ถ้าเปรียบกับกับมือผมนะนะครับ ดอกใหญ่นะครับดอกใหญ่นะครับ อ้าวไฮไลท์แดงอุดมทรัพย์นะครับเห็นซะหน่อยนะครับ ออกแดงเลยนะครับ เมื่อวานนี่มีป้าเข้ามาจากบ้านใกล้ๆนี่แหละครับ มาดูต้นไม้โดยเฉพาะเลยบางทีโอ้โหเห็น เห็นแล้วก็ แดงได้ใจนะครับที่จริงมันแดงเยอะกว่านี้นะครับดอกเยอะกว่านี้แต่ ก็อย่างว่าแหละครับดอกเสียนะครับผมอ่าผมไม่เก่งเรื่องดอกเท่าไหร่เนาะ นะครับ อ่านะครับผมก็มาทักมาทายกันนะครับผม ก็ อ่าใครอยากจะซื้อชวนชมอยากจะอะไรก็ผมวันนี้ผมได้ลงคลิปไหม มันมีอยู่ต้นหนึ่งนะที่ผมขายพันแปดนะมีใครต้องการไหมครับ ก็คืออะไรนะ เป็น หางประกัดนะครับหางประกัด สวยงามเหมือนกันนะครับหางประกัด อ่า นี่นะครับดูฝั่งนี้ก็ดอกเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าหลังจากนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับจากช่อง Bakhthong channel ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับที่ท่านให้ความอุปการะคุณได้ดีเสมอมาแล้วก็เข้ามารับชมคลิปกันนะครับผมนะขอบคุณครับสวัสดีครับ